สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะทุกคน ปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่หนังไทยสร้างปรากฏการณ์กวาดรายได้ทะลุ 100 ล้านบาทกันไปหลายเรื่อง ตัวอย่างล่าสุดธี่หยด 2 ก็ได้รับกระแสตอบรับดีอย่างล้นหลาม ซึ่งความนิยมในการรับชมภาพยนตร์ที่เพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่าก็จะช่วยหนุนรายได้ของหุ้นโรงภาพยนตร์ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอย่างเมเจอร์ ซึ่งวันนี้เราจะมาส่องความน่าสนใจของเมเจอร์กันค่ะ รายการ Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดวันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นเมเจอร์หรือบมจ.เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปผ่านความคิดเห็นของโบรกเกอร์ต่างๆ ซึ่งเมเจอร์นอกจากจะมีรายได้จากธุรกิจโรงภาพยนตร์และโฆษณาแล้ว ยังรับรายได้จากส่วนธุรกิจโบว์ลิ่งและคาราโอเกะรวมทั้งธุรกิจพื้นที่เช่าอีกด้วย ซึ่งโบรกเกอร์ก็ต่างแนะนำซื้อโดยให้ราคาเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ 20 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้นค่ะโดยคุณสยามติยานนท์นักวิเคราะห์การลงทุนด้านหลักทรัพย์จากบล.ฟิลิปประเทศไทย มีมุมมองว่า Q4 ปี 67 ของเมเจอร์ดีกว่า Q3 ปี 67 แต่ถ้าเทียบกับ Q4 ปี 66 อาจอ่อนตัวหรือลุ้นทำกำไรสูงเล็กน้อย เนื่องจากธี่หยด 2 ทำรายได้สูงมากกว่า 800 ล้านบาทในไตรมาสนี้ แต่ภาพยนตร์ฮอลลีวูดยังทำรายได้ไม่ถึง 100 ล้านบาท ขณะที่ Q4 ปี 66 มีหนังไทยที่ทำรายได้สูงถึง 3 เรื่อง คือธี่หยด 1 สัปเหร่อและ Four Kings อย่างไรก็ตามในปี 67 มีหนังไทยที่ทำรายได้เกิน 100 ล้านบาทอยู่ 8 เรื่อง ช่วยชดเชยหนังฮอลลีวูดที่ทำรายได้น้อยกว่าคาด ส่วนในปี 68 ภาพรวมน่าจะดีกว่าปี 67 แนวโน้มกำไรก็น่าจะโตขึ้น year on year ค่ะ ซึ่งปี 68 มีภาพยนตร์ที่ดูเด่นโดยเฉพาะแนวฮีโร่และแอคชั่น ไม่ว่าจะเป็นกัปตันอเมริกาศึกฮีโร่จักรวาลใหม่ Snow White ฉบับ Live Action Minecraft Mission Impossible ภาค 8 Jurassic World ภาค 5 ขณะที่ภาพยนตร์ไทยภาคต่อเนื่องที่ภาคก่อนหน้าทำรายได้ไว้ดีอย่างธี่หยด 3 หอแต๋วแตกแหกหัวกับไส้ และสัปเหร่อภาค 2 รวมแล้วมีภาพยนตร์ไทยราว 55-60 เรื่อง ซึ่งเป็นภาพยนตร์ร่วมทุนระหว่างเมเจอร์กับพาร์ทเนอร์ถึง 24 เรื่องค่ะ นอกจากนี้เมเจอร์ได้นำระบบอัตโนมัติมาใช้งานมากขึ้น เพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายพนักงาน เริ่มจากตู้จำหน่ายบัตรภาพยนตร์ ตู้จำหน่ายเครื่องดื่มและป๊อปคอนร์น ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายพนักงานได้ถึง 30 ล้านบาทต่อปีค่ะ อย่างไรก็ดีบล.ฟิลิปได้ปรับเป้า PE 20 เท่า เป็น PE 18 เท่า โดยปรับลดราคาเป้าหมายจาก 20 บาท 70 สตางค์เป็น 20 บาท 30 สตางค์แนะนำซื้อ เหตุผลที่ปรับเป้าหมายลงมาเนื่องจากในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมากระแสผู้ชมคาดเดาได้ยากค่ะ เช่นเดียวกับคุณถกลบรรจงรักษ์นักวิเคราะห์จากบล.หยวนต้าประเทศไทยที่มองว่า Q4 ปี 67 คาดว่ากำไรปกติจะดีกว่าไตรมาสที่แล้ว แต่ก็อาจจะต่ำกว่าหรือเท่ากับ Q4 ปี 66 เนื่องจากภาพยนตร์ไทยหลายเรื่องโดยเฉพาะธี่หยด 2 สามารถทำรายได้ได้ดี ขณะที่ภาพยนตร์ฮอลลีวูดกลับฟอร์มตก แต่เมเจอร์จับมือ partner อย่าง Work และ BEC ร่วมทุนสร้างหนังไทยที่กระแสก็ออกมาดีและทำให้margin ดีขึ้นด้วย โดยคาดว่าทั้งปี 67 กำไรปกติจะอยู่ที่ 669 ล้านบาท ลดลง 4% year on year แต่ในปี 68 เชื่อว่าน่าจะกลับมาเติบโต โดยคาดกำไรปกติที่ 802 ล้านบาท เติบโต 20% year on year ค่ะ ในปี 68 คาดว่าหนังฮอลลีวูดจะฟื้นตัวเนื่องจากจะมีหนังฟอร์มยักษ์เข้าฉายจำนวนมาก เชื่อว่าจะมีเม็ดเงินโฆษณาฟื้นตัวได้ดีตามภาวะเศรษฐกิจ ขณะที่บทวิเคราะห์จากบล. SBI ไทยออนไลน์มีมุมมองเชิงบวกต่อผลประกอบการของเมเจอร์ในช่วง Q4 ปี 67 ซึ่งมีปัจจัยหนุนทั้งจากกระแสหนังไทยที่กลับมาอีกครั้ง และหนังที่เข้าฉายในช่วงเดียวกันก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัยหนุ่ม 2544 และหนังฮอลลีวูดอย่าง Gladiator ภาค 2 และ Moana ภาค 2 ค่ะ บวกกับช่วง Q4 ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองจะช่วยเพิ่มจำนวนคนเข้าโรงภาพยนตร์ และการเติบโตนี้จะต่อเนื่องไปยังปี 68 จากภาพยนตร์ไทยที่จะทยอยเข้าฉายตลอดทั้งปีเกือบ 60 เรื่อง และภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่จะทยอยเข้าฉายมากขึ้นกว่าปีก่อน ซึ่งบริษัทได้ประเมินว่าจำนวนตั๋วหนังฮอลลีวูดในปี 68 จะเพิ่มขึ้นมาถึง 20 ล้านใบ เพิ่มขึ้นจากราว 9.7 ล้านใบในปี 67 นี้ ส่วนตั๋วหนังไทยจะเพิ่มขึ้นจาก 16.3 ล้านใบมาอยู่ที่ 20 ล้านใบค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของโบรกเกอร์ที่แนะนำซื้อหุ้นเมเจอร์หรือบมจ.เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ